สายตาของแม่บุ๊กเนี่ยก็เหลือบไปเห็นน้ำปลาเวียดนาม ทุกคนฟังไม่ผิดน้ำปลาเวียดนาม เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยน้ำปลาเวียดนามมันต่างกับน้ำปลาไทยยังไงวะแล้วระหว่างที่เรากำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยน้ำปลาเวียดนามมันต่างกับน้ำปลาไทยยังไงทุกคนเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาไปทำคลิปดีกว่า แล้วเจ้าของร้านเขาบอกว่าไงนะมะน้ำปลาเวียดนามมันยังไงนะมีรสชาติ
มันจะออกรสชาติหวาน
ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าเค็มอร่อยมันคือยังไง
มันกลมกล่อมนะคะ ไม่ได้เค็มจ๋าขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ นี่ทุกคน เส้นแซลมอนกุหลาบแซลมอน ต้องบอกเลยว่าใส่นิดนึง นี่ทุกคน ไปไหนนะ
ไปสวน
ไปสวนไปดูอะไรคะ
มาดูหอยมาดูหอย
หอยอะไร
หอยจ้า
อ๋อหอยทากบีชอบหอยทากเหรอหอยทากเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงอ๋อมีสองหัว มีหนวดด้วยนี่ทุกคนหอยทากมีหนวดแบบนี้เดี๋ยวไปดูหอยทากของน้องบีบีทุกคนว่าเป็นยังไงไปดูไหม
ไปเพื่อนไปดูหอยจ้าของบีบีนะคะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บแล้ว
เจอแล้วนี่ทุกคนอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
หอยจ้าหอยจ้า
หอยทากเหรอโอ้ในที่สุดเขาก็เจอเนี่ยให้เพื่อนๆดูหน่อยมีหนวดด้วยใช่ไหมอ่ะไปปล่อยเลยปล่อยตรงไหนดีตรงนี้นี่ตรงนี้ล่มๆให้มันนอนนี่อ่ะปล่อยมันก่อนละปล่อยละไปเอาต้นไม้ โอเค bye bye ก่อน bye bye
บ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคนพวกเราครอบครัวตัว
ดีค่ะ ที่แบบบ้าทำไมอะลูก
อุ้ยบีบีครอบครัวตัวปักมาทำไมเขาตีไปอย่างเงี้ย
เขาเล่นค่ะ
ต้องบอกทุกคนเลยว่าเมื่อวานเราไปกินอาหารเวียดนามมาทุกคนเราไม่ได้ไปกินที่ร้านนะเราไปสั่งแล้วก็ไปนั่งรอระหว่างนั่งรอเนี่ยทุกคนสายตาของแม่บุ๊กเนี่ยก็เหลือบไปเห็นน้ำปลาเวียดนามทุกคนฟังไม่ผิดน้ำปลาเวียดนามเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยน้ำปลาเวียดนามมันต่างกับน้ำปลาไทยยังไงวะแล้วระหว่างที่เรากำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยน้ำปลาเวียดนามมันต่างกับน้ำปลาไทยยังไงทุกคนเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาไปทำคลิปดีกว่าแล้วเจ้าของร้านเขาบอกว่าไงนะมะน้ำปลาเวียดนามมันยังไงนะมีรสชาติ
มันจะออกรสชาติหวาน คือเขาไม่ได้เติมน้ำตาลนะคะ หวานเพราะเป็นจากปลาของเขาเขาพูดแบบนี้
พอบอกว่าน้ำปลาหวานปุ๊บเราคิดเลยคิดเมนูได้ในขนาดนั้นเลยทุกคนแล้วก็เลยคิดว่าเราจะทำเมนูเอากุ้งมาดองน้ำปลาเวียดนามดีกว่าดูที่มันจะอร่อยไหมวัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูเลยครับ นี่มาถึงก็แกะกุ้งก่อนเลยทุกคนคือตอนนี้แม่บุ๊กก็เซียนในการดึงเส้นข้างหลังออกมากเลยมาทำไง
หืม
มันง่ายขนาดนั้นเลยเมื่อกี้ไปเห็นแบบมาดึงแบบซื้อออกมาเลยอ่ะ
ใช่
นี่ทุกคน เซียนมากในการดึงเส้นดำโอ้โห นี่มามีดใหม่ของเขามีดซามูไรนะฮะวันนี้จะมาแล่แซลมอนให้เป็นเส้น ปากเบี้ยวแล้วมะปากเบี้ยวแล้ว <laughs> เก่งจนปากเบี้ยวแล้วทุกคนมันตั้งใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันขาด
น้ำปลาหวานของเวียดนามเนี่ยแม่บุ๊กเขาคิดว่าหวานเพราะเขายังไม่ได้ชิมแต่เฮียชิมแล้วมันไม่ได้หวานเลยทุกคนมันแปลกนะทุกคนกลิ่นมันเหมือนจะหวานอ่ะกลิ่นมันคือน้ำปลาหวานนะทุกคนแต่กินเข้าไปรสชาติมันหอมน้ำปลามากเลยมันหอมหอมคาวๆปลาทุกคนแล้วก็
เป็นยังไงหอมคาว
มันหอมคาวปลา <laughs> เอาว่าเดี๋ยวเราไปทำน้ำปลาหวานกันเลยดีกว่านะตอนนี้เนาะ
ๆโอเค
มาเส้นแซลมอนเสร็จเรียบร้อย มาแล้วทุกคนนี่ฮะวัตถุดิบในการทำน้ำปลาหวานเวียดนามมีแค่นี้3อย่าง
ใช่ค่ะ
มาชิมก่อนไปอยากให้มาชิมมายังไม่ได้ชิมเลย ขวดน้ำปลาเขาเท่นะหอมไหม
หอมค่ะ
มันหอมโอ้โหใส่กระบวยนะทุกคน เดี๋ยวมาดูหูกลิ่นหอมมาถึงตรงนี้เลยอ่ะมันจะตื่นเต้นอะไรกับน้ำปลาหวานเวียดนามเอานิ้วแตะแล้ว
อืม
เป็นยังไงรสชาติไหนอธิบายก่อน
อร่อย มาว่าก็ออกหวานๆแต่อร่อยดีไม่เค็มมากอืมอร่อยใช่ค่ะ
ใช่ไหม มันออกหวานๆเนอะ เดี๋ยวต้องตัดสินด้วยการทำเสร็จดูว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงขั้นตอนแรกใส่อะไรคะ
ต้มน้ำปลาค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือ
ผสมน้ำเปล่าลงไปนะคะ
จัดไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าไป3ทัพพีแค่นี้เองเหรอ
ใช่ลองดูก่อน
มันก็เค็มเลยดิ
ใส่เพิ่มอีกก็ได้
นี่คือเราเตรียมมาเป็นหม้อเลยทุกคน หลังจากนั้นก็รอให้เดือดนะบารู้แล้วเดี๋ยววันหลังว่าทำเองก็ได้
รอให้เดือดใช่ ดีค่ะดีค่ะ
ดีเหรอ หลังจากนั้นก็
ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ
ใส่ไปเลยค่ะ แม่บุ๊กไม่พอใจขอน้ำตาลปี๊บก้อนหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
อ่ะใส่ไปครับ ทำไมไม่ใส่น้ำตาลทรายแล้วอะคะ
รสมันไม่นวลถ้าใส่น้ำตาลปี๊บรสมันจะนวลนวลกว่าค่ะ
มาแล้วชิมครั้งสุดท้าย
อืม
รสชาติบอกว่า เยี่ยมเดี๋ยวเราทิ้งน้ำปลาไว้ให้เย็นก่อนทุกคนเพราะตอนนี้ประมาณบ่าย 2ต้องรอให้ประมาณ 5 โมงเย็นนะมาเราค่อย
ต้องแค่ครึ่งชั่วโมงก็เย็นแล้วค่ะ
อ๋อโอเค โอเคเดี๋ยวทิ้งน้ำปลาให้เย็นนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวกุ้งมันสุกนะฮะแล้วค่อยเอากุ้งลงไปดองนะครับ ใส่เส้นแซลมอนลงไปเลยฮะ กินเลยได้ไหมมา2 ชั่วโมงแล้วดองแล้วกินเลยนะ
ไม่ได้
มันไม่เข้าเนื้อเหรอ
ใช่ค่ะ
อยากกินวันนี้ก็ไม่ได้กินทุกคน
ต้องรอค่ะ
กระเทียมลงไป ใส่พริกครับ ใส่ลงไปเลยครับนี่ทุกคนน้ำปลาหวาน ดูสีน้ำปลาของเขานี่คือแบบ เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเจอกันทุกคนว่าหน้าตาสีของแซลมอนสีของกุ้งแล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงนะครับพรุ่งนี้มาเจอกันครับวันนี้ไปนอนก่อนนะไป มาแล้วเรียบร้อยกุ้งดองน้ำปลาเวียดนามทุกคนเรามาดูกันฮะว่าสีสันเป็นยังไงครับ นี่เมื่อกี้แม่บุ๊กบ่นบอกว่าเหม็นเหมือน
กินน้ำปลา
กินน้ำปลาไม่เหม็นทุกคนนี่ฮะ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยขออนุญาตไปจัดจานก่อนนะครับผมไป ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่วงกินไปเถิดเกิดเป็นคนนะครับนะฮะเสียงปรบมือครับผมเมนูนี้ชื่อว่า
เปลี่ยนชื่ออีกแล้วค่ะทุกคน
<laughs> ก็มันจัดจานออกมาเป็นแบบนี้มันก็ต้องเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆค่ะที่รักกุ้งแก้วดองน้ำปลาหวานเวียดนามกุหลาบแซลมอน โอ้โหดูดิทุกคนเป็นกุหลาบแซลมอนตอนแรกที่คิดอ่ะมันไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะนี่ทุกคนแล้วก็มีกระเทียมอาลาดินใส่แบบนี้มานี่ของทุกคนของแม่บุ๊กเขาไม่กินดิบนะทุกคนเขาเอาไปเวฟสุกนะฮะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวนี่คือกินแล้วนะทุกคนระหว่างที่กำลังตั้งกล้องนะฮะต้องบอกเลยว่ามาม่าป้าไม่กล้ากิน
ทำไมอ่ะ
จานมันสวยไม่กล้าลื้ออันนี้กุ้งสุก เฮ้ยน้ำปลามันพิเศษจริงๆอ่ะเฮ้ยทุกคนมันเค็มแบบเค็มอร่อยอ่ะมันเค็มแบบหอมๆมันคือมันหัวน้ำปลาแท้แน่เลย
เค็มแบบกลมกล่อมอะค่ะ
ฮะ
มันกลมกล่อม
ทุกคนในใจเฮียในแย้งนะตอนแรกๆคือแบบน้ำปลาเวียดนามกับน้ำปลาไทยน้ำปลาที่ไหนก็เหมือนกันในโลกนี้แหละจริงๆไม่ว่าจะยี่ห้อไหนมันก็คือน้ำปลาแต่พอดองออกมาแล้วเนี่ยความแตกต่างมันเห็นเลยว่า
อร่อยมาก
คนละเรื่องกับน้ำปลาที่เราใช้อยู่ในไม่อยากจะบอกบ้านเราอะ
ไม่เหมือนเป็นหัวน้ำปลาอะค่ะ
ฮะ
เหมือนเป็นหัวน้ำปลาอร่อย
มัน มันหอมมาทุกคนมันไม่รู้จะพูดยังไงกินเถอะนี่ทุกคนมีข้าวญี่ปุ่นด้วยดีใจอะได้กินนี่ทุกคนซีฟู้ดใกล้เปิดขายอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะเพราะว่าเนื่องจากโควิดนะทุกคนขนส่งล่าช้านะครับนะปิดไปหลายที่นะครับขนส่งนะครับมันเลยทำให้เราไม่กล้าส่งไปกลัวเสีย
ใช่ อืม อ่ะ
ลูกไม่ตื่นนะมีการหยุดชะงักกันด้วย <laughs> คือนั่งอัดไปด้วยเนี่ยแล้วก็ฟังเสียงลูกไปด้วยว่าลูกตื่นหรือเปล่าเมื่อกี้นะชะงักอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มีเอี้ยหูฟัง ทุกคนเดี๋ยวต้องกินแบบสดๆก่อนเลยนี่คือเฮียบุ้งตรงเลยนะเฮียชิมแล้วแต่กุ้งยังไม่ได้ชิมชิมแต่แซลมอน ไม่ต้องบอกว่าโคตรอร่อยระหว่างที่เฮียกำลังพูดเนี่ยแม่บุ๊กกินไปประมาณ8คำแล้วทุกคน
อืม
<laughs> นี่อะมะ ลองเอาเปล่าก่อน
เป็นไงคะ
เดี๋ยวก่อนนะขอแบบว่าไม่จิ้มเลย ไปทำเถอะน้ำปลาเวียดนามลองทำดูทุกคนอยากให้ลองทำดูจริงมันเค็มแบบ
อร่อย
เค็มอร่อยอะไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าเค็มอร่อยมันคือยังไง
มันกลมกล่อมไหมคะ ไม่ได้เค็มจ๋าขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ นี่ทุกคน เส้นแซลมอนกุหลาบแซลมอน ต้องบอกเลยว่าใส่นิดนึง
อืม
นี่ทุกคน
อืม
น้ำมารู้ป่ะป้าจะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> ไม่ทันพูดอะไรเลยป้าจะไปหากินแซลมอนดองกับกุ้งดองข้างนอกอีกแล้วนี่เรื่องจริงกวนเพื่อนหมั่นไส้เนี่ยว่ามันอร่อยมันอร่อยจริงๆทุกคนคือแบบไม่เป็นการดองที่สะอาดและหอมน้ำปลามาก
ทำไมอ่ะ
โหกินอย่างนี้ก่อนนี่นะ โอ้โห ทุกคน แล้วใส่กุ้งไปตัวหนึ่ง แม่บุ๊กหิวแล้วแหละป้าว่า
อร่อย
อร่อยมากใส่กระเทียมเข้าไปทุกคนนี่แล้วราดซีฟู้ดของเราเอง
ปลาดองแบบไทยดองแบบเกาหลีแล้วก็ดองแบบเวียดนาม
อันนี้ชนะเลิศคือในปากนี่เค็มตลอดเวลาเลยนะบอกตรงมันเค็มตลอดเวลาแปลกมากเป็นการเค็มที่ไม่เลี่ยนอ่ะ เค็มแล้วมันหอมแบบ เพิ่งรู้ว่าน้ำปลามันหอมเป็นอย่างเงี้ยขอกินแบบนี้บ้างสาหร่ายฮะนี่ครับอิ่มแบบจุกๆต้องแบบนี้ขอทำลายแล้วนะมะ นี่ รับรองว่าไม่มีที่ไหนในโลกนอกจากโลกของเราแม่บุ๊กก็ฟินในแบบของเขานะ เพราะว่าเขากินแบบสุกนะลูกโอ้หมดแล้วว่ามาม่าไปยังกินไม่หมดเลยเดี๋ยวหมดแล้วใครจะนั่งเป็นเพื่อนกัน ทุกคน คือวันนี้กินเพลินมากอะทุกคนมันอร่อยแบบต้องทำเองไม่ต้องไปซื้อเขานี่ แม่บุ๊กจะหมดแล้ว2ตัวและกระเทียมและพี่ม่อนไม่มีโดมิตะมีแต่ม่อน
มีใจแอน
มาแต่แอนใช่ไหมแล้วมาม่าเป็นอะไรชิซุกะเหรอ
สุกะสวย
โอ้ยต้องมัดจุกไม่ใช่เหรอชิซุกะ2 จุกเหมือนบีบีไง
ไม่ต้อง
มาเลยนะ
ขอต้อนรับลุงน้อยนกน้อยที่โผบินเรียกอย่างหนึ่งว่า นกน้อยบางบอนนะทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆ
เธอเข้ามาหน่อยลุงน้อยลุงน้อยนี่เพิ่งกินแจ่วฮ้อนช่องโบเสร็จนะเมื่อกี้นะอิ่มไหม
น่ารัก อิ่มลุงกินไม่เก่งเพื่อนๆ
โอ้โหกินไม่เก่งไม่กินลุงน้อยกินชอบกินไส้อะไส้มันนิ่ม
ชอบไส้ชอบล้วงชอบควักเนี่ย
<laughs> ล้วงควักอ่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องมากแล้วบุ๊กเอ้ย
นี่บุ๊คเขาแบบเตรียมมาให้เลยเนี่ย
ให้ลงมาชิม
ลุงน้อยเคยกินน้ำปลาเวียดนามปะแม่งขวดแค่นี้80
เอาใจมาก
บาท
ไม่เคย
น้ำปลาเวียดนาม80 บาทปกติน้ำปลาขวดเท่าไหร่ลุงน้อยซื้อ
25
เนี่ยเห็นไหม
นี่ขวดละ
35
80ลุงน้อยลองชิมดู
เอาแล้วเพื่อนๆมา
มันเพื่อขนาดชิม
หลังจากที่ไปช่องนู้นมาสักพัก
ก็กลับมาช่องนี้
น้อยก็หวนกลับคืนถิ่น
นี่ลุงน้อยจะเอาชิ้นไหนบอกอยากให้ลุงน้อยกินเนี่ย
โอ้คาร์บอนนี่ว่า
ลุงน้อยลองดูแล้วจะรู้เลยว่าแบบ
เฮ้ยบัส กุ้งอย่างนี้น่ากิน
ไม่ว่าจะบอกลุงน้อยว่าอร่อยให้บอกอร่อยนะ
ตัวมันเล็ก
มันพอดีปาก
แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปใช่ไหม
ใช่ ใส่พวกพริกเข้าไป
เพื่อนๆอร่อยอร่อย
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยเลยนะน้ำปลาเวียดนามคือแบบสุดจริง
แต่มันหอมนะ
ลุงน้อยเข้าใจว่าเค็มแต่ไม่เลี่ยนอ่ะ
มันมีขายไหม
มีขายค่ะ
อ่ะลองกินดู กลมกล่อมนะ
เป็นไงคะ
ให้ลุงน้อยคิดเอง
ดีไหมคะ
นุ่ม
นุ่มเนาะ
นุ่มไหม
ไม่เค็ม
ใช่ไหมไม่
จริงนะ
ไม่
เค็ม
เค็มปื๊ดแบบนี้
อืม
แต่มันมีกลิ่นเค็มแต่ไม่เค็มแบบว่าเลี่ยนอ่ะน้อยกินคาร์บอนดู
ใช่ไหม
ไม่เค็มทะลุทะลวง
ป้าเอาน้ำจิ้มตักให้ลุงน้อยเหรอ
คาร์บอนหรือเรียกว่าแซลมอนของลุงน้อย
ใช่คือสับของลุงน้อย
ใช้ได้เลย
เอาจริงๆจังๆ
อร่อยไหมคะจริงเหรอ
ก็ดีใจนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ทำเอง
ทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนตั้งแต่ล้างกุ้งปอกกุ้งดอง
ทำเองหมดเนี่ย
น้ำปลามาจากไหน
น้ำปลามาจากเวียดนาม
ซื้อเวียดนาม
อย่างเดียวที่ไม่ได้ทำคือน้ำปลาค่ะ
อ่ะลุงน้อยกินดู
อร่อย
แหม
จริงเหรอขอบคุณค่ะ
มีความสุขมีคนชมเมีย
น้ำปลานะมันไม่ปื๊ดไง
ใช่ไหม
ใช่มันไม่แบบเค็มปีแบบมันกลิ่นเค็มอ่ะแต่มันอร่อยอ่ะ
เข้ากับกุ้งมากเลยเพื่อนๆ
เนี่ยทุกคน ไปทำเถิดโอ้โหนี่
ทำให้อิ่มมาจากโน่นแล้วก็
ซัดหมด
กุ้งตัวขนาดนี้กำลังกิน
เนาะใหญ่ไปก็ไม่อร่อยใช่ไหมคะ
น่ากลัวเลย
เนี่ยบาสก็กลัว
มะกลัวไซส์เนี้ยลุงน้อยด้วยหยิบขึ้นมาแล้วแบบเนี้ย
กำลังพอดีคำ
นั่งแบบจิ้มจิ้มปุ๊บนี่
ให้ลุงน้อยด้วยค่ะให้ลุงน้อยด้วย
เอาไว้ก่อนพอเราล้างมันก็เข้าถึงนะ
ใช
ใช่
่
พอตัวใหญ่ล้างแล้วมัน
มันไม่ถึง
ลุงน้อยกินแล้วบอกอร่อยก็มีความสุขแล้วอะ
ถูกต้อง
คือสามารถทำขายได้เลยและประกอบอาชีพได้เลยทุกคนลองไปขายกันดูนะขอชนหน่อยครับ ไป
ไม่ต้องไปแปลงสีสันอะไรมันมากไม่ต้องไปใส่โน่นใส่นี่มากนะ
เนาะ ใช่
ตรงนี้ก็จบไปเลยเพื่อนๆหามากินกันด่วนเลย
ง่ายๆถูกต้อง
น้ำปลาเวียดนามเฮียกับแม่บุ๊กก็เป็นผู้บุกเบิก ไงนิ่มนวล
อืม
กรุบกรุบหอมสบาย กินแล้วบอกอร่อยบอกอร่อยนะไม่อร่อยก็จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงวันหลังเฮียจะได้เอาน้ำปลาเวียดนามมาดองทุกอย่างเลย
ดี ไม่เค็มเลยบัว
อันนี้แบบไม่จิ้มใช่ไหม เป็นไงบ้าง
โอ้โห
เนาะ
นิดนึง เค็มนิดนึงแต่อร่อย
มันเป็นกลิ่นเค็มเว้ยแต่แม่งอร่อยน้ำปลาเวียดนามจะหวานแค่อยากให้ลองชิม
ไม่อร่อย ถือว่าอร่อยมากแต่มันก็เหมือน
เหม็นคาวไหม
น้ำปลาไทยนะอันนี้ในความรู้สึกไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกมากอะถ้าไม่บอกว่าเวียดนามก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
เหม็นไหม
แต่สำหรับเฮียคือน้ำปลา
เหมือนดองน้ำปลาบ้านเรา สำหรับใจเย็นๆ
ไม่ได้สำหรับเฮียน้ำปลาเวียดนามเนี่ยหอมกลิ่นเค็มแต่มันไม่เค็ม ทุกคน อ้าปากแล้วหล่นไปหนึ่ง มีทุกคนบอกว่าโอเคลุงน้อยก็บอกอร่อย
โบบอกเค็มโบบอกเค็ม
ปากคนเราไม่เหมือนกัน ไอ้นี่ชอบติ ไหนเชิญชวนให้ทุกคนลองไปทำดูไหนมาลองพูด
สำหรับสายดองนะคะแนะนำเลยค่ะเพราะว่าบุ๊กเอามาเวฟก็ยังอร่อยเลยอะ
โอเคทุกคนยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับยังไงก็ลองไปทำตามดูนะครับที่เหลือนี่เดี๋ยวกินตอนเย็นอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย